ปูนขาวแบบโรยด้วยช่วงพื้นที่แฉะ ครับแล้วก็ไอตัวน้ำยาจะมีจุลินทรีย์ของยี่ห้อ EM
EM มาฉีด
มาฉีด
วันละ3-4 เที่ยว
อืม อันนี้คุมไว้ทำไมฮะเนี่ย
ก็เย็นๆเราจะคุมไว้มัน RDF ส่งเดี๋ยวฝนตก พรุ่งนี้อาเป็นหัวซับมาต้องทำใหม่ฮะ
อืม
เพราะว่าหัวซับตู้ไฟจะต้องไว้ข้างใน เพราะตู้มันใหญ่ อย่างเงี้ยฮะจะเป็นน้ำเนี่ยเราจะพุ่นขาวซับ แมงวันจะไม่มีอะไรจะไม่มีเดี๋ยวมันจะตายเอง
อืม
เพราะมันเป็น เครื่องจักรเราเสียตัวนี้มันเสียเนี่ยพี่ตัวนี้แล้วเขามาแก้ไขให้ละช่างทางบริษัทที่เรานำเข้ามาเขามาแก้ไขให้นี่ก็เดินได้ปกติการคุมอะไรมันจะง่ายขึ้นแล้วพี่
อืม อ๋อที่ต้องมือเนี่ย
20 กว่าล้านพี่ ที่เราเปิดหน้าดินเอาไปคุมไว้อะ
อืม
ไปคุมข้างบนไว้อะ